สวัสดีครับ สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีกับคลิปวิดีโอในช่องศรัทธามาปาฏิหาริย์เกิดขอให้ปาฏิหาริย์และสิ่งดีๆ สุขภาพดีๆนะครับ รวยๆเฮงๆปังๆนะครับ ทุกคนทุกท่านเลยนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปในเนื้อหาของคลิปนะครับผมก็จะขอย้ำคำเตือนกันอีกครั้งว่าให้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น หรือให้รับชมเพื่อประกอบการพิจารณาในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้นนะครับตัวเลขทั้งหมดนะครับเกิดจากการคำนวณและการวิเคราะห์นะครับโดยใช้ผลสลากกินแบ่ง รัฐบาลนะครับงวดที่ผ่านมานำสถิติมาวิเคราะห์นะครับและที่สำคัญนะย้ำนะครับว่าผมไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะครับ ตัวเลขทั้งหมดทั้งมวลนะครับไม่ได้ เป็น เขาเรียกว่า <coughs> ไม่ได้เป็นองค์ประกอบ นะครับไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเกี่ยวกับการออกผลสลากแต่อย่างใดนะครับเพียงแต่นำวิเคราะห์นะครับ ส่วนตัวนะโปรดใช้วิจารณญาณกันด้วยนะครับผมเนาะตัวเลขที่ผมคำนวณได้และวิเคราะห์ได้นะครับผมไม่ได้การันตีผลใดๆนะครับว่ามันจะมาหรือไม่มานะครับ แต่ถ้าไล่ย้อนหลังนะครับมันเดินดีมันก็มีโอกาสที่จะมานะครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นการสรุปนะครับผมสรุปหลักหน่วยบนนะครับหลักหน่วยบน นะครับหลักหน่วยบนนะครับ2สูตรที่จริงนะครับถ้าจะทำคลิปแยกก็ได้แต่ก็ไม่เอาไปเสียเวลาไปอีกนะครับก็เอาเวลาไปพัฒนาเดี๋ยวว่าจะทำมาครบบนดูนะครับแล้วก็จะ ค้นคว้าแต้มดูนะมันยากเหมือนกันนะไอ้บนเนี่ยมันมี110หน่วยครับอยากให้มันเข้าใจจริงๆนะครับผมก็อยากให้มันเข้า3ตัว110หน่วยตรงๆเงี้ยนะครับถ้า2ตัวมันยังจะพออ้อมแอม เฉียดไปเฉียดมานิดหน่อยนะแต่ถ้า3ตัวนี้ถ้าโอ้โห ยากยากนะครับผมบอกได้เลยนะครับยิ่งถ้าคิดไปโอ้โหนานนะครับยกเว้นคุณจะไปเอาสูตรคนอื่นมาอย่างเงี้ย นั่นนะไวเข้าหรือไม่เข้าก็เอาของคนอื่นมาทำนะครับแบบนั้นนะง่ายนะครับทีนี้เรามาดูกันนะครับ อันนี้ยิ่งมีความเสี่ยงสูงนะครับและ ข้อดีของมัน นะครับลดต้นทุนได้ถึง 70% มีโอกาสเข้าแค่ 30% ถ้าเทียบสูตรแรก อันนี้คือสูตรแรก นะครับสูตรแรก4ตัว นะครับ สูตรนี้วัดเรียกว่าวัดใจเลยก็ได้นะครับผมนะครับจะเรียกว่าวัดใจเลยก็ได้ก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่ นะครับไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะสถิติย้อนหลังเดินดีกว่าสูตรแรกด้วยซ้ำนะครับ ปี65ไม่เคยพลาดเลยสูตรนี้ นะครับถึงแม้จะเป็นแค่3ตัวนะครับ ก็ถือว่าประมาทไม่ได้ในส่วนของเลขท้าย2ตัวเนี่ยผมก็ทำ ชุดปักหลักเนี้ยนะครับหลัก10ก็ไหลได้หลายงวดอยู่นะครับก่อนที่เขาจะหลุดในส่วนของล่างเนี่ยนะครับก็มาดูนะครับของงวดนี้งวดที่ผ่านมานะครับก็ออก9 1 9นะครับก็เข้ามาในส่วนของเลข9นะครับตัวกลางหรือตัวที่2นั่นเองนะครับก็จะใช้ด้วยกัน3ตัวนะครับ นี่เป็นปักหลักนะครับข้อดีคือเลือกนะครับ เลือกได้นะครับว่าจะเชื่อตัวไหน เอาชัดๆกันไปเลย ถ้าไม่ชัดบอกได้นะครับ ผมว่าชัดแล้ว นะครับ การคำนวณง่ายๆครับผมนะครับ ง่ายๆถ้าจดถูกหลักนะครับ แต่ถ้าไม่คำนวณก็ได้นะครับมาดูกับผมนะครับ การคำนวณนะครับผมจะไม่ได้เขียนให้ดูนะครับ สูตรเนี่ย มันยาวนะครับ ฟังเอาก็ได้นะครับ หลัก10นะครับเลขหน้า3ตัวครั้งที่1งวดที่ผ่านมาหลัก10ก็คือเลข5นะครับ บวก นะครับผมหลักร้อยเลขหน้า3ตัวครั้งที่2ก็คือเลข2ของงวดที่ผ่านมานะครับ และบวกด้วยนะครับหลักหน่วยนะครับเลขหน้า3ตัวครั้งที่2คือเลข9นะครับ5 2 9 5 2 9งวดที่แล้ว3 3 1นะครับงวดก่อนก็4 9 5แน่นะครับบวกกันเลยก็รับผม เป็น7 7บวก9เป็น6เอาเลยนะครับ บวกอะไรได้ลงไปในใส่ลงไปเลยนะครับ6นะครับผม6บวก2ครับเป็น8นะครับ8บวก4ก็เป็น12เอาเฉพาะเลข2หลักหน่วยได้แล้วครับผม ได้แล้วครับ ตัวไหนจะอยู่ตัวไหนจะไปนะครับทุกสูตรมีความเสี่ยงสูงนะครับ บางคนว่าเอาอีกแล้ว <laughs> เอาอีกแล้ว นะครับ เอาอีกแล้วถ้าเป็นสูตรแรกนี่นะครับทีนี้ผมจะมาเทียบชนให้ดูนะครับอันนี้เป็นของงวดวันที่2เรามาลุ้นสูตรนี้จะเดิน ตัวคนเดียวหรือเปล่า นะครับจะเดินตัวคนเดียวหรือเปล่าหรือว่า จะเดินคู่ ทั้ง2สูตรนะผมจะประกบให้ทั้ง2สูตรนะครับ สูตรแรกนะครับ9 1 2 4นะครับบวกสูตรที่2มีความเสี่ยงสูงนะครับ ไม่แน่สูตรแรกอาจจะหลุดสูตรนี้จะเข้าก็ได้นะครับ 6 8 2 นี่สั้นๆนะ ผมคิดว่านะวันนี้นะถ้าหลุดหลุดสูตรเดียว ไม่น่าจะหลุด2สูตรนะครับ ตัวชนตัวไหนนะครับมาดูกัน9ไม่มี1ไม่มี2ตัวเดียวครับ นะครับได้ดังนี้นะครับ x 2จืดจืด เรียบร้อยเลยจ้านะครับ x 2 <laughs> ตัวรองนะครับตัวรองมันก็จะมีอะไรบ้าง มี9 1 4 6 8ทั้งหมด มาเทียบดับก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูมาเทียบดับก่อน ไหนล่ะ นี่นะครับดับเรียบร้อยครับ ยังไม่ดับหลักหน่วยยังไม่ได้ทำนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยผมจะทำดับหลักหน่วยงวดที่แล้วสูตรนี้หลุดนะครับเนี่ยผมใช้4สูตรด้วยกันหลักหน่วย1 2นะครับ3 4นะครับ1 2 3 4ตัวไหนที่มันหลุดตัวไหนที่มันเข้าเลือกพิจารณาเอานะครับ ตอนนี้เทียบกันแค่2ตัวนี้ก่อน นี่ ดับอมตะได้ดับ2ครับเรียบร้อยอีกแล้วเจออีกแล้วนะครับนี่2ติดดับเป็นที่เรียบร้อย2ติดดับเป็นที่เรียบร้อย นะครับ ถ้า2ติดดับ นะครับถ้า2ติดดับ ที่ผมเทียบให้อันแรก จำตัวนี้ได้ไหมครับ นี่ เนี่ย ชุดนี้ที่ผมเทียบให้กับหลัก10ชุดแรก นะครับที่ผม นำไปตัดให้นะครับกับหลัก10ชุดแรกนะครับถ้า2ติดดับ มันเหลือตัวไหน ซึ่งมีโอกาสคือมันอาจจะมาวินอะไรประมาณนี้นะครับมันอาจจะมาวิน ถ้า2ติดดับ ก็จะเหลือ4แค่นี้แหละ <laughs> มันจะเหลือแค่นี้914เหลือ keyword ตัวสำคัญ คือเลขดับ4ตัว4สูตรนะครับเบื้องต้นก็จัดไปนะครับเดี๋ยวเขียนให้ สถิติมันนะครับ สถิติชน2สูตรนะครับ แบบไม่สนดับแล้วเจอกับ แล้ววันนี้ไปชนกับดับไอ้นี่ด้วยนะครับดับอมตะด้วย สูตรที่1เทียบกับงวดที่มันเข้านะครับเทียบแค่งวดที่มันเข้า สูตรที่1 8 0 1 3นะครับ ชน8ตัวเดียว นี่งวดแรกชน8ตัวเดียว นะครับ วันนี้ก็5 7 1 7ตัวเดียว ยังไงล่ะ มาไหมจะมาหรือเปล่าลุ้นจัดนะครับ7ตัวเดียว5 7 1แล้วก็มา915นะครับเนี่ย915สูตรนี้ <coughs> 5ตัวเดียว โอ้บ้า เอาแล้วทุกคน5ตัวเดียว915แล้วก็มา7ไอ้5 571 7ตัวเดียวนะครับ นี่ ต่อมา 8 6 9 1 8ตัวเดียวครับ น่าลุ้นน่าลุ้นนะครับงวดต่อมาครับ4 6 7 9 9ตัวเดียว น่าลุ้นครับ งวดนี้ครับ2ตัวเดียว ขอแดงเป็ดเป่งเลยแดงหน่อย เดี๋ยวนะ นี่รันให้ดูกันชัดๆเลยนะครับ308 597 905 867 618หมดหลุดนอกเฟรม919เอาดิ มาต่อหน้าขอให้มาเนาะทุกคน เทียบ <coughs> เข้าดีนักย้อนหลังนะครับ ผมนี่แหละนะครับเป็นคนพูดไม่ได้ว่าคนอื่นเขาต้องพูดอยู่แล้วแหละนะครับย้อนหลังนี่เข้าดีนะครับบอกได้เลยเข้าดีจริง งวดต่อไปจะเข้าหรือไม่นี่นะครับ นี่จะเขียนไปหลุดนอกเฟรมอยู่เรื่อยนะครับ งวดนี้6งวดติดยังไม่เคยพลาด เอาแบบชัดเจน นี่นะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ นี่เลย หลักหน่วยล้วนๆ นะครับจะเข้าหรือไม่เข้านะครับอันนี้ผมไม่ทราบนะครับฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับของงวดนี้นะครับได้อยู่ที่เลข2ถ้าจับชนกันนะครับก็จะเป็นงวดที่7นะครับซึ่งไม่ได้การันตีผลนะครับชนกับเลขดับก็ไม่รู้นะครับอันนี้ก็คือเด่นค่อยไปวิเคราะห์กันอีกทีนะครับว่า ควรจะเป็นรองตัวไหนนี่คือตัวรองนะครับ ตัวรองเนี่ยเราจะสกัดมาเป็นรองที่ชัดๆเนี่ยน้อยลงกว่านี้ก็คือ เอาตัวนี้มาตัด นะครับมีโอกาสเข้านะครับถ้าเด่นไม่เข้าก็มีโอกาสเข้าในส่วนตรงตัวรองนะครับนี่แหละผลของการวิเคราะห์ที่ผมทำได้นะครับก็ฝากติดตามกด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเรานะครับขอให้ทุกคนนะครับโชคดีจากการที่มารับชมรับฟังคลิปวิดีโอนี้นะครับใช้วิจารณญาณกันเยอะนะครับโชคดีทุกท่านครับผมขอบพระคุณและสวัสดีครับ